บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับ เวลาเรานั่งว่างๆหรือช่วงใดในภารกิจประจำวันที่เราว่างๆอยู่เนี่ย เราต้องคิด คิดในส่วนที่จะทำอย่างไรให้เวลาว่างๆเล็กๆน้อยๆตรงนั้นเนี่ย ให้ได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆเพราะเวลาแห่งชีวิตของเราเนี่ย มันหมดไปทุกวัน เรากำลังเดินทางสู่ความตาย วันนี้ผ่านไป จำเอาไว้นะ อายุของเราสั้นไปหนึ่งวัน เดือนนี้ผ่านไป มันไม่มีที่จะมาทดแทนได้อีก หนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเราอยู่เท่าเดิมนะ ชีวิตของเราสั้นไปหนึ่งเดือน ยิ่งถ้าหนึ่งปีผ่านไป ชีวิตของเราก็หนึ่งปี สั้นลงไป ถ้าเราลองคูณเนี่ยนะสมมุติว่าเราจะตายกันตอนอายุประมาณ หกสิบ ตามที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ ว่าอายุไขของเราเนี่ยของประชาชาติของท่าน อุมุรุอุมมะตี มาบัยนะซิตตีนะอิลาซะบะอีนะซะนะ อายุไขแห่งประชาชาติของฉันจะอยู่ในช่วงประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบปี วะอักลลุมายะญูซุซาลิก ส่วนน้อยที่จะมีอายุไข เกินเจ็ดสิบเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยแต่ก็มีนะ มี แต่เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็ระหว่างหกสิบถึงเจ็ดสิบ ตีว่าสมมุติว่าเราเนี่ยจะตายกันตอนอายุหกสิบโดยเฉลี่ย ถ้าลองเอาหกสิบเนี่ยคูณด้วย คูณด้วยสามร้อยหกสิบห้าวัน ใช่ไหม หกสิบ คูณด้วยสามร้อยหกสิบห้าวัน หกสิบปี นะครับ ปีหนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าเอาหกสิบมาคูณนั้นได้ประมาณ ประมาณ สองหมื่น กว่าวันผมเคยคุยเคยเคยคูณเนี่ยนะนั่งเล่นๆก็นั่งคิดดูเอออายุเราเนี่ยจะประมาณกี่วัน โอ้โหพี่น้อง อย่างผมเนี่ยเหลือประมาณเหลือประมาณ ประมาณ สี่พัน ห้าพัน วันเท่านั้นเองโดยประมาณถ้าหากว่าจะตายตอนอายุหกสิบปีเนี่ยนะ ใจหายเหมือนกันนะนั่งคิดวิธีเนี่ย แล้วก็วันหนึ่งหมดไปเนี่ยมันไม่กลับมาหาเราแล้วนะ หนึ่งวันสมมติว่าเราจะตายอีกสี่อีกสี่ร้อยวันเราจะตายเนี่ยวันหนึ่งที่หมดไปเนี่ยเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้า อีกหมดไปอีกวันหนึ่งสามร้อยเก้าสิบแปดไอ้วันที่ไปแล้วเนี่ยมันไม่กลับมาหาเราแล้วนะ อายุของเรามันสั้นลงสั้นลงสั้นลง เพราะฉะนั้นเวลาของเราที่มันมีอยู่ในแต่ละวันเวลาว่างส่วนไหนก็ตามแต่ต้องคิดให้ตัวของเราเนี่ยได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆสิ่งที่ง่ายที่สุด สะดวกที่สุด ปฏิบัติได้รวดเร็วที่สุด แล้วก็ได้ผลบุญมากที่สุดก็คือการซิกรุลลอฮ์ ไม่ต้องมีนละหมาดก็ได้ อยู่คนเดียวก็ซิกรุลลอฮ์ได้ นั่งร่วมในวงสนทนาในใจก็ซิกรุลลอฮ์ได้ ทำได้ทุกที่ถ้าผู้ศรัทธาเอาใจใส่ผลบุญมีมากซะด้วย แต่ว่า ส่วนใหญ่ของมนุษย์ไม่ค่อยสนใจกันในเรื่องนี้ เป็นอาจเป็นเพราะว่าชัยฏอนเนี่ยมันพยายามเนี่ยดึงความสนใจของมนุษย์เนี่ยไปคิดนั่นคิดนี่คิดโน่นคิดโน่น เลยใจของมนุษย์เนี่ย ห่างเหินจากการนึกถึงอัลลอฮ์ ห่างเหินออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งๆที่ภารกิจตรงนี้นะสั้นๆง่ายๆสะดวกทำได้บ่อยทำได้ทุกที่ทำน้อยๆเอ่อเขาเรียกว่างานเนี่ยมันน้อยเหลือเกินแต่ผลบุญหนักบนตาชั่งผลบุญแห่งความดีมากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้นนั่ง ว่างๆอยู่เนี่ย พยายามกล่าวให้ติดปาก ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ศอลาวาตให้กับท่านนบีบ้างก็ได้อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์กล่าวคำต่างๆเหล่านี้ไอ้สั้นๆแล้วก็ง่ายๆเนี่ย ว่างเมื่อไรกล่าวว่างเมื่อไรกล่าวรู้ไหม เราได้รับอะไรที่ที่เป็นคุณงามความดีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การปฏิบัติตัวแบบนี้ ต้องคิดที่จะปฏิบัติแบบนี้ให้มากๆนะ ถ้าหากว่าเวลาว่างๆแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเป็นเวลาที่อันตรายที่สุดสำหรับชีวิตของคนคนนั้น เวลาว่างบวกกับไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็พาร่างกายไปเดินเตะตามห้างสรรพสินค้าไปมองนั่นมองนี่มองผู้หญิงฟังเสียงดนตรีเดินห้างนี่อันตรายนะพี่น้อง ลองดิห้างไหนที่เดินเดินอยู่แล้วก็ไม่ได้ฟังเสียงดนตรีเนี่ยมีไหม ไม่มี ไปเดินเดินดูดูเดี๋ยวห้างไหนมีบ้างไหมที่ไม่มีสาวๆที่สวยมายืนขายของ ไม่มีการนุ่งโป๊ห่มโป๊เนี่ยมีไหมไม่มี อันตรายนะ ห้างนี่ก็คือตลาดติดแอร์ชนิดหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าชัยฏอนอยู่ในนั้นมากเหลือเกิน เวลาว่างๆของเราพยายามนะทำสิ่งนี้ อ้าวดูหะดีษบทนี้ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซี ท่านอบูดารดารอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อะลาอุนับบิอุกุมบิค็อยริอามาลิกุม วะอัซกาฮาอินดะมาลีกิกุม วะอัรฟะอิฮาฟีดะรญาติกุม วะค็อยรุลละกุมมินอินฟากิซซะฮับวัลวะริก วะค็อยรุลละกุมมินอันตัลกออะดูวะกุมฟะตัดริบูอานากะกุม ฟะตัดริบูอานากะฮุม วะยัดริบูอานากะกุม ท่านนบีบอกว่าเอาไหม ฉันจะบอกพวกท่านทั้งหลาย ให้ ให้ทำภารกิจหนึ่ง ทำงานอย่างหนึ่งที่มันดีมากเหลือเกิน เป็นงานที่จะมีตำแหน่งสูงส่งนะอัลลอฮ์ เป็นงานที่จะทำให้ผลบุญที่ได้รับจากอัลลอฮ์นั้นมากมายเหลือเกิน และเป็นการงานที่ดีกว่า ได้รับผลบุญมากกว่า ดีกว่าในที่นี้ก็คือได้รับผลบุญมากกว่า ผลบุญของการบริจาคทรัพย์สินเงินทอง และมันก็ดีกว่าด้วยในการที่ท่านทั้งหลายจะออกไปสู้รบเพื่อปกป้องศาสนาของอัลลอฮ์ ออกไปเผชิญหน้ากับศัตรู จนกระทั่งศัตรูฟันคอพวกท่านหรือไม่พวกท่านก็ฟันคอศัตรู งานอันนี้เล็กน้อยมากแต่มันดีดีกว่าอย่างนี้ทั้งหมดเลยดีกว่าญิฮาดดีกว่าบริจาคทรัพย์สินมันสูงส่งนะอัลลอฮ์มีผลบุญอันมากมาย กอลูบาลายารอซูลุลลอฮ์ เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าเอาสิท่านรอซูล ช่วยบอกพวกเราเนี่ยเถอะว่างานตรงเนี้ยที่ท่านบอกเนี่ยมันดีดีดีมีตำแหน่งสูงส่งได้รับความดีมากมายเหลือเกินเนี่ยมันคืออะไร กอละซิกรุลลอฮิตะอาลา ท่านนบีก็กล่าวตอบว่านั่นคือการลำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิธีการง่ายๆมีน้ำละหมาดก็ลำลึกถึงอัลลอฮ์ได้ ไม่มีน้ำละหมาดก็นึกถึงอัลลอฮ์ได้ อยู่คนเดียวก็ได้นั่งในรถก็ได้ นะครับอยู่ในที่ทำงาน มุสลิมะเนี่ยได้เปรียบเยอะนะอยู่กับบ้านว่างๆเนี่ยนะอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ได้เยอะมาก กวาดบ้านก็ซุบฮานัลลอฮ์ได้อยู่คนเดียวนะกวาดบ้านเช็ดบ้านล้างถ้วยจานรีดผ้า รีดผ้าชิ้นหนึ่งนะซิกรุลลอฮ์ได้เป็นร้อยๆคำลองดูสิ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เอาตั้ง อ้าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลองดูเนี่ยเป็นร้อยๆคำรีดเสื้อได้แต่ละตัวเนี่ย แล้วผลบุญเนี่ยนะหนึ่งได้ผลได้ความดีต่างๆมากเหลือเกินจากอัลลอฮ์ ได้ตำแหน่งเกียรติยศอันสูงส่งนะอัลลอฮ์ดีกว่าการบริจาคทรัพย์สินเงินทองดีกว่าการออกสู้รบในหนทางของอัลลอฮ์ต้องไปเผชิญกับศัตรูต่อสู้กับศัตรูดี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 ทั้งนั้นเลย ซิกรุลลอฮ์พี่น้อง เพราะนั้นเวลาว่างเนี่ยนะ มันเป็นเวลาที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องเอาใจใส่ต่อภารกิจตรงนี้ เราเนี่ยเวลาว่างไม่ได้พอว่างปั๊บบางคนถึงขั้นไปเช่าสมัยก่อนนี่นะ ยังไม่มีอะไรเลยดาวเทียมจานดำเนี่ยนะ เราไปกันตามเดี๋ยวนี้เจ๊งหมดแล้วไอ้อะไรสถานที่ที่เช่า วี ซี ดี เช่าวิดีโอเป็นตลับใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปเช่ากันมานะครับวันๆหนึ่งสี่ห้าเรื่องห้าหกเรื่อง นะครับเรื่องหนึ่งสิบห้าบาทยี่สิบบาทสมัยก่อนเนี่ยไปเช่ากันมามานั่งดูค่าเวลาอัลลอฮ์ ดูภาพยนตร์ไปเรื่องหนึ่งใช้เวลาไปสองชั่วโมง ได้แต่บาปไม่ได้อะไรเลยผลบุญ นั่งอยู่นาทีหนึ่ง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวได้สิบเที่ยว ผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากมายเหลือเกิน มีคำพูดอยู่สองคำพูด สองประโยค ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์รักมากเหลือเกิน และก็หนัก เป็นความดีที่หนักบนตาชั่งมากจริงๆกล่าวง่ายทำง่ายไม่ต้องลงทุนอะไร กล่าวในเวลาไหนก็ได้มีน้ำละหมาดก็กล่าวได้ไม่มีน้ำละหมาดก็กล่าวได้ สองประโยคอภิน้องเอาไปปฏิบัตินะ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ กาลิมาตานี คอฟีฟาตานี อะลัลลิซาน สกีละตานีฟิลมีซาน ฮะบีบะตานีอิลัรเราะห์มาน ซุบฮานัลลอฮิลอาซีมซุบฮานัลลอฮิลวะบิฮัมดิฮิ นะซุบฮานัลลอฮิลอาซีมซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิ หรือจะกล่าวว่าซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิแล้วก็กล่าวซุบฮานัลลอฮิลอาซีมก็ได้ กล่าวอันไหนก็ได้ประโยคเนี่ยทั้งสองประโยคเนี่ยกล่าวประโยคไหนก่อนก็ได้ ท่านนบีบอกว่าคำพูดสองประโยคที่มันเบาบนลิ้นเหลือเกิน แล้วก็มันหนักบนตาชั่งมากเหลือเกินอัลลอฮ์รักมากที่สุด ซุบฮานัลลอฮิ ซุบฮานัลลอฮิลอาซีม ซุบฮานัลลอฮิวะบิฮัมดิฮิ สองประโยคนี้พี่น้อง ก็เราก็เอา หะดีษที่เกี่ยวข้องกับการซิกรุลลอฮ์มีอีกหลายเรื่องมีอีกหลายประโยคแล้วก็ไปดู ไปคัดคัดคัดมาแล้วก็นำเอามา ว่างๆปั๊บนั่ง อ่าน กำลังนั่งทำคอมเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อพักสายตานิดนึงระหว่างพักสายตาเนี่ยอ่าน กล่าวซิกรุลลอฮ์ซะ ยิ่งกล่าวซิกรุลลอฮ์มากเท่าไหร่จิตใจยิ่งสงบยิ่งจะมีสมาธิในการทำงานคนเวลาทำงานในลักษณะที่มีสมาธิ ผลงานย่อมออกมาได้ดี ดีหมดเลยพี่น้องมีการซิกรุลลอฮ์นี่ดีหมดเลย แล้วก็ผลบุญเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะนั้นชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยต้องคิดอยู่ตลอดเวลานะแต่ละนาทีแต่ละชั่วโมงผ่านไปเนี่ยได้อะไรที่เป็นความดีที่ถูกบันทึกในบัญชีนะอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้าง ได้อะไรที่เป็นความดีบ้างพี่น้อง ไม่ใช่แต่ละชั่วโมงที่ผ่านไปไม่ได้มีอะไรเป็นผลบุญเลยณบัญชีแห่งการงานที่อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขาดทุนนะพี่น้อง ปัจจุบันนี้เนี่ยอุลามะบางคนพูดเอาไว้ดีมากนะ คิดทำความดีเป็นรายชั่วโมงเลยนะคิด ที่จะให้ได้ผลบุญเป็นรายชั่วโมงเลยหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วคิดปั๊บโอ้โหไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นความดีที่ถูกบันทึกนะอัลลอฮ์เลยให้กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ หนึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องมีนะแผนของผู้ศรัทธาที่จะได้ได้อะไรอะไรที่เป็นประโยชน์แห่งความดีที่เป็นผลบุญนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้ทำได้ครับ ซิกรุลลอฮ์ แล้วการซิกรุลลอฮ์เนี่ยนะพี่น้อง อัลลอฮ์ผลบุญ ประโยชน์อันมหาศาลความดีอันมหึมาที่เราจะได้รับนะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมากมายจริงๆคนคนหนึ่งไม่สามารถรอดพ้นไปจากการหลอกล่อของชัยฏอนได้นอกจากซิกรุลลอฮ์ ลายันจูอัลอับดุลายันจูมินัชชัยฏอนอิลลาบิซิกริลลาห์นบีสอนเอาไว้ บ่าวของอัลลอฮ์นั้นจะไม่สามารถรอดพ้นจากชัยฏอนได้นอกจากด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องสนใจ คิดถึงสิ่งอื่นคิดเยอะมาก แต่ทำไมล่ะเวลาว่างๆนึกถึงอัลลอฮ์บ้าง กล่าวซิกรุลลอฮ์บ้าง แล้วมันเป็นความดีอันมากมายมหาศาลที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ต่อไปนี้ปล่อยปละละเลยไม่ได้อีกแล้วพี่น้องพยายามสร้างความสงบให้แก่จิตใจ ด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆสิ่งนี้เป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องเอาใจใส่ ว่างขึ้นมาเมื่อไหร่ อย่าลืม การรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกเวลาที่ผ่านไป อย่าปล่อยให้เราให้ลิ้นของเราเนี่ยนะ เหือดแห้งออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ จงทำให้ลิ้นของเรานั้นเปียกฉ่ำอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆแล้วชีวิตของเราจะได้รับความเมตตาจะได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์